นะครับกลับไปติดแฮชแท็กยกเลิกปฏิทินประกันสังคมครับ
คือจริงๆแล้วอ่ะต้องดู KPI ด้วยนะอันนี้ เรียกว่าอะไรนะ พูดเป็นประเด็นนิดนึงก็คือว่ามันต้องดู KPI ว่าจริงๆแล้ว KPI ของปฏิทินเนี่ย คือต้องไปดูว่าเพื่ออะไรถ้าสมมติว่าเพื่อประชาสัมพันธ์เนี่ย คือมันอาจจะเรียกว่าไม่คุ้มค่าแต่ถ้า KPI เขากลายเป็นว่าเทิดทูนบูชาสถาบันนะอันนี้คือตรง KPI เป๊ะเลยเอาจริงๆเราต้องไปดู KPI จริงๆนะคะว่าบางทีมันอาจจะนะอยู่ในงบประชาสัมพันธ์แต่ KPI มันไม่ใช่แบบนั้นก็ได้นะคะ ก็ เดี๋ยวเชิญกลุ่มถัดไปเนี่ยนะคะเป็นกลุ่มเรื่องการแพทย์นะคะการแพทย์แล้วก็เดี๋ยวต่อด้วยกลุ่มที่8นะคะเป็นกลุ่มด้านการลงทุนค่ะ
ครับ ผมสักครู่ โอเคสำหรับกลุ่มการแพทย์นะครับคอนเทนต์หลักในวันนี้ที่เราจะพูดก็คือเราจะดูถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในเรื่องของการแพทย์นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วก็ปัจจัยค่ารักษาที่มันแพงขึ้นทุกปีรวมถึงปัญหาการบริหารจัดการแล้วก็แนวทางแก้ปัญหาที่ทางทีม list มาครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวการปรับนโยบายการนำเทคโนโลยีมาช่วยรวมทั้งเรื่องของการทำ primary care โดยใช้ telemedicine นะครับเริ่มต้นด้วยปัญหาแรกนะครับที่เราเจอกันบ่อยๆเลยก็อย่างที่ทุกท่านทราบแล้วครับว่าเรื่องของ การความไม่เท่าเทียมกันในการรักษาซึ่งอันนี้เรารู้ชัดเจนแล้วว่าของประกันสังคมด้อยกว่าของสปสชที่เป็น30 บาทรักษาทุกโรคอันนี้ก็จะเป็นปัญหาใหญ่ที่ทุกคนรู้กันว่ารักษาไม่ครอบคลุมแล้วต้องจ่ายส่วนต่างซึ่งเป็นปัญหา ที่ทุกคนทราบอันที่สองคือทำไมค่ารักษาเราถึงสูงครับหลักๆก็คือมาจากเรื่องที่ชื่อว่า Adjust RW ซึ่งเป็นเรื่องของความยากในการรักษาของโรคโรคยิ่งยากค่ารักษายิ่งแพงขึ้นครับตัวนี้จะเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้รักษามันสูงขึ้นทุกปี แล้วก็จะเป็นเรื่องของต้นทุน ที่เกิดจากการทุจริตนะครับอันนี้จะเกิดจากการที่ผู้ประกันตนนะครับที่หัวหมอรู้ว่าเราจำเป็นจะต้องเรารู้ว่าเราได้สิทธิ์อะไรแล้วเราไปเบิกพอเราไปเบิกปั๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือโรงพยาบาลเขาก็ต้องประกันความเสี่ยงว่าเดี๋ยวต้องมีคนอย่างเงี้ยเขาก็จะกัน เหมือนกับการเงินตรงนี้ไว้เพื่อเป็น secure เงินตรงส่วนนี้ไปครับทำให้การรักษาค่าพยาบาลจะสูงขึ้นทุกๆปีหรือที่เรียกว่าเป็นอัตราเงินเฟ้อของการรักษานะครับผม แล้วก็อีกปัญหาหนึ่งก็คือเรื่องของปัญหานโยบายที่เกิดขึ้นนะครับของตัว ค่ารักษาเดี๋ยว น้องจะมาอธิบายเลยไหม โอเคครับเดี๋ยวน้องจะมาอธิบายในส่วนที่ว่าปัญหาเดี๋ยวสักครู่นะครับสไลด์มันดีด สไลด์มันเด้ง โอเค นั้นเดี๋ยวขอเล่นเป็นแบบนี้ไปดีกว่า ค้างไว้อย่างนี้กันครับผมโอเคเดี๋ยวปัญหาที่เกิดขึ้นนะเดี๋ยวน้องมาร์ชมาอธิบายครับว่าปัญหาในเชิงนโยบายคืออะไรครับ
ครับสำหรับปัญหาในเชิงนโยบายก็คือประกันสังคมเนี่ยจ่ายเงินให้กับโรงพยาบาลตามจำนวนผู้ประกันตนที่ได้ลงทะเบียนไปแล้ว แล้วก็ อย่างเช่นเนี่ยถ้าโรงพยาบาล A มีผู้ประกันตน 500 คน แต่มีผู้ใช้สิทธิ์เพียงแค่ 50 คน ก็ ประกันสังคมเนี่ยก็จะต้องจ่ายเต็มจำนวนตามที่ได้ลงทะเบียนไป แล้วก็ต้องมีการจ่ายเพิ่มเติมสำหรับโรคกลุ่มโรคที่มีความรุนแรงสูงหรือว่า adjust RW
ครับผมก็อย่างที่น้องแจ้งไปนะครับว่าในส่วนที่เป็นตัว ของ คิดง่ายๆก็คือเราเหมือนเราเหมาไปแล้ว500ครับมีคนใช้สิทธิ์แค่50 450ก็คือให้โรงพยาบาลเลย วิธีการแก้ปัญหาที่เราคิดมาเร็วๆง่ายๆก็คือเป็นไปได้ไหมที่เราจะขอเงินคืนในส่วนที่เราไม่ได้ใช้สิทธิ์ที่ผู้ประกันตนไม่ได้ใช้สิทธิ์มาหรืออาจจะจ่ายแค่ส่วนต่างที่ผู้ประกันตนที่ใช้สิทธิ์ไปให้กับโรงพยาบาลนั้นไปแทนที่จะจ่ายเป็นเงินเหมาทุกๆปีอย่างเงี้ยครับก็จะลดการเลือดไหลได้ระดับหนึ่งสองคือแน่นอนพอมันเกิดเหตุการณ์นี้โรงพยาบาลดูดแน่นอนก็คืออาจจะหลอกใช้สิทธิ์แน่นอนเราต้องใช้เทคโนโลยีในการป้องกันครับก็คือปัจจุบันเรามี AI ที่จะ detect เรามีการลงทุนเรื่องของระบบ IT ค่อนข้างสูงนะครับเท่าที่ผมดูจากงบประมาณเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งของเรื่องการแพทย์เลยที่อยู่ในใบงบประมาณนะครับก็อาจจะต้องปรับให้ตรงกับกลยุทธ์ว่าต่อไปเราจะ detect fraud เรื่องนี้ยังไงครับ แล้วก็ถ้าเราสามารถทำ AI ขึ้นมาดีๆเนี่ยเราสามารถไปเป็น Software as a Service ให้กับบริษัทประกันหรืออื่นๆได้ซึ่งจะเป็นรายได้เข้ามาอีกหนึ่งช่องทางให้กับประกันสังคมในอนาคตด้วยครับสุดท้ายก็คือการไม่มีโรคเป็นลาภประเสริฐก็คือต้องให้ผู้ประกันตนนะครับสามารถที่จะสแกนโรคก่อนที่จะหนักไปถึงโรงพยาบาลได้ครับซึ่งเดี๋ยวทางพี่วิวจะมาอธิบายถึงหนึ่งในเรื่องของการทำ telemedicine นะครับผม
ครับผมก็จริงๆนะครับปัญหาเรื่องไอ้ ลงตัวลูกอะไรนะคนป่วยเนี่ยล้นโรงพยาบาลของรัฐนะครับ ก็เป็นปัญหาระดับชาตินะครับ แล้วก็มีการจัดสัมมนาอยู่หลายครั้งมากนะครับ ที่ทางเราทางไปทางผมไม่ได้ไปเที่ยวนะครับ ดูงาน จริงๆเนี่ยมันมีแพลตฟอร์มนะครับอย่างยกตัวอย่างอย่างหมอดีหรือว่า Agnos อยู่แล้วนะครับ ซึ่งตัวยกตัวอย่างการ Agnos เนี่ยมันก็จะเป็นการที่เราสามารถสแกน โรคแบบที่คร่าวๆไปได้นะครับ แล้วก็ดูว่ามันมีความที่หนักหรือเบาขนาดไหนที่ก่อนที่จะไปถึงที่ตัวโรงพยาบาลนะครับผมซึ่งหลายๆโรงพยาบาลหรือสปสชเองก็ใช้ service นี้อยู่แล้วนะครับ แล้วมันก็เป็นการที่เราสามารถประหยัดตัว ค่าใช้จ่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการว่า งานเนี้ยมันจำเป็นต้องไปหาหมอหรือเปล่า หรือว่างานเนี้ยเราสามารถไปซื้อ contact กับทาง โรงพยาบาลเอ้ยไม่ตัวเซเว่นขนาดเล็ก หรือว่าไอ้ร้านขายยาขนาดเล็กนี่จะสามารถไปเอายามาได้เลยนะครับซึ่งประหยัดเงินงบประมาณได้เยอะนะครับ อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเราสามารถทำเรื่องนอกจากสแกนเรื่อง ปัญหาเรื่อง ตัว ดีกรีที่เราต้องไปหาหมอเนี่ยเราสามารถ pre-diagnose นะฮะว่าไอ้การเจ็บป่วยแบบเนี้ยต้องไปหาหมอไหมหรือว่าถ้าเกิดไม่ต้องไปหาหมอ ไม่ต้องไปหาหมอเนี่ยก็สามารถไปรับยาได้เลย แต่ในกรณีที่ไปหาหมอเนี่ยสามารถ reallocation อย่างที่น้องบอกนะว่าถ้าเกิดโรงพยาบาลเนี่ยคนใช้ยังไม่ถึงเป้านะครับ ให้รีบไปใช้ที่โรงพยาบาลนี้ก่อนเพราะว่าโรงพยาบาลนี้มี capacity ดังนั้นก็จะเป็นการประหยัดเวลาให้กับพนักงานในการทำงานนะครับ ที่จะไม่ต้องไปรอในโรงพยาบาลที่อาจจะไม่มีคิวนะครับ ที่เขาใส่ชื่อลงไปแล้วนะครับ ซึ่งก็เป็นการประหยัดเงินให้กับทาง ประกันสังคมเพิ่มเติมนะครับผมแล้วก็สามารถไปรับยาได้อย่างที่บอกนะครับ ใน location ที่ใกล้เขานะครับผม นอกจากนั้นเนี่ยพอไปดูเคสของฮ่องกงแล้วนะครับฮ่องกงเนี่ยเขาก็มีการที่ใช้ไอตัวแอปพลิเคชันนี่แหละ เหมือนกับที่ SSO กำลังจะทำเนี่ยในการที่จะไปทำ preventative care นะครับให้ในหลาย ๆ กลุ่มไม่ว่าจะเป็นกลุ่มผู้สูงวัยนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นการแชทกับเขานะครับ อัปเดตว่าคุณป่วยยังเหมือนเดิมไหม ดีขึ้นแย่ลงยังไง มีข้อคำแนะนำยังไง ซึ่งอาจจะไม่จำเป็นต้อง ให้ ผู้ป่วยกลุ่มนี้เขาต้องเดินทางไปที่โรงพยาบาลนะครับ ก็เป็นเทรนด์ในอนาคตที่เราสามารถ adapt ได้ในแอปพลิเคชันที่ท่านกำลังจะทำอยู่แล้วนะครับ ก็หลักๆก็ขอขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ เนื่องจากว่าเราเกินเวลามาเยอะนะคะ เดี๋ยวขอเป็นหนึ่งคำถามหรือว่าหนึ่งข้อเสนอแนะเลยค่ะ เชิญค่ะ
ครับผมก็อย่างที่ทุกท่านทราบกันว่า ค่ารักษาพยาบาลประกันสังคมเนี่ยมีอัตราที่สูงและเมื่อเทียบกับสปสชคือหลักฐานที่ต่างกันสปสชไม่ได้บริหารแบบในลักษณะกองทุนที่ว่าต้องคุมงบประมาณแต่ขณะเดียวกันประกันสังคมเนี่ยมันมีเพดานงบมีการต้อง deal partner อะไรต่างๆเข้ามาในอีกด้านหนึ่งสิ่งที่ทีมเราพยายามนำเสนอคือการรักษาพยาบาลจริงๆเนี่ยก็ไม่ได้เป็น expertise ของประกันสังคม นะครับถ้าเราสามารถ co ได้ปรับได้ให้ประกันสังคมเป็นส่วน top up การรักษาพยาบาลที่เกี่ยวข้องกับการทำงานโดยเฉพาะเนี่ยก็อาจจะดีกว่าในเมื่อเรามี body ของสปสชอยู่แล้วนะครับนั่นก็เป็นส่วนที่ทีมพยายามผลักดันแต่ว่าอย่างที่ทุกท่านทราบกันว่าก็อาจจะมี bug อยู่นิดนึงที่ทำให้เราไม่สามารถไปสุดได้แต่ก็จะพยายามเต็มที่โดยเฉพาะเรื่อง primary care ว่าเรามีจุดเด่นในการรักษาพยาบาลในโรงพยาบาลแต่ว่าการรักษาพยาบาลใน นอกโรงพยาบาลเนี่ยประกันสังคมยังไม่ดีนะนี่คือสิ่งที่เราจะผลักเพื่อลดค่าใช้จ่ายต่อไปครับ
ขอบคุณค่ะ เชิญกลุ่ม8ค่ะ แล้วก็กลุ่ม1ก็กลุ่มท้ายๆนี่ต้องขอกระชับเวลานะคะ แบบเป๊ะนะคะ เชิญเลยค่ะกลุ่ม8